สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Moofishingthailand นะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวเบ็ดนะครับ ก็จะเป็น นี่จะรีวิวให้ดูนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นคัน Daiwa ตอนนี้จะเป็นคัน Daiwa Crossfire EX นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเวท 10-20 นะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย ยังไม่ได้แกะป้ายเลยนะครับ คัน Daiwa เวท 10 ตัวนี้จะเป็น เวท 10-20 แบบ2ท่อนนะครับ พอดี มันมีให้เลือก2แบบนะ ผมก็เลยเลือกแบบ2ท่อนมาเผื่อแบบว่าเผื่อเดินทางเอาไว้ใส่รถใส่อะไรได้นะครับ โอเค ต่อไป ตอนนี้คันนี้ผมอยากได้มาก พอดีเพิ่งซื้อเพิ่งได้มานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ตัวนี้ ข้างใน นี่ครับ เป็นรอก Daiwa PR100 HL MM นะครับ เป็น หมุนซ้ายนะ เพราะผมถนัดด้านซ้าย ข้างซ้ายนะครับ มาแกะกล่องดูกันเลย นี่เขาจะมีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ มาดูตัวรอกกัน ผมเลือกเป็นสีนี้นะครับ อยากเท่เป็นลายทหาร เราต้อง ตัวนี้จะเป็น ปรับหน่วง มันจะปรับหน่วงได้ถึง10นะครับ ใช่ไหม0ถึง10ใช่ แม็กก็คือ10ก็ แม็กก็คือ10นะครับ แล้ว ก็จะเป็นรอบ 7.3 ตัวนี้เป็นตัวหมุนซ้ายนะครับ ผมก็จะจับคู่กันกับ คันไดว่าคันนี้ รวมๆน้ำหนักก็ ถือว่าเบา ถือว่าเบาอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยรอกตัวเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดรอกตัวนี้นะผมให้ดู น่าจะ100กว่า190 190หรือ195นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าถ้าใครรู้ชัวร์ๆก็ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยก็ได้นะครับ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ นี่ ขอดูสเปคหน่อย แต่จริงๆเขาน่าจะเขียนไว้ข้างกล่องนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ สายที่ผมจะใช้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลองเทสให้ดูด้วยนะ สายที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็น JOF ถัก 8 จะเป็นสาย PE 2 นะผมจะใช้ PE 2 แล้วก็สายหน้าผมคิดว่าผมจะใช้ประมาณ30ปอนด์ หรือ20ปอนด์เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าสายหน้าผม เป็นอะไร ไปเราไปเทสดูกันเลยนะครับ โอเคครับมาดูกันเราถึงหมายแล้วนะครับ ก็ใส่สาย เรียบร้อยแล้ว ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่มาประมาณ90เมตรได้นะครับ ผมใส่มาประมาณ90เมตรได้ เพราะว่ามันเหลือสายมัน100เมตรมันเหลือ ปลายสายอยู่นิดนึงนะครับ ใส่มาเกือบเต็ม90เมตร มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูกัน ตัวนี้ผม พันปลายคัน ตัวนี้ผมปรับ อันนี้ตีครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตัวนี้ผมปรับคอสปูลให้แบบ พอขยับได้นิดนึงนะครับยังไม่ รวมหรือว่ายังไม่นี้มากเพราะว่ามันยังไม่ชินมือ แล้วก็ ผมปรับ เพิ่งใช้ครั้งแรกเดี๋ยวลองปรับมาไว้สัก7ปรับ แต่ลองปรับมาไว้สัก7ดูนะครับว่าจะเป็นแต่น้ำหนักนี้แบบโอ้โหเบามาก เบามากเลยนะครับ ตีแบบก็ถือว่าตี ถือว่าลื่นสบายดีนะครับ เนี่ยถือว่าลื่นสบายดีอยู่นะครับ แต่ว่ายังตีออกไม่ได้ไกลเพราะว่าผมยังไม่ชินมือนะ เดี๋ยวลองปรับสัก5ดู โอเค เนี่ยตีเบาๆเองนะครับ ออกประมาณ30เมตร ประมาณ3 สีนะครับ เราเดินไปตีตรงนี้ ตรงนี้น่ามีตัว ก็โดยรวมแล้วก็ ด้ามจับ ทั้งรวมด้ามจับรวม รอกก็ถือว่าโอเคนะผมว่า เนี่ย ตีสบายเลย ยังจะฟูนิดนึง เพราะว่าสายมันเพิ่งใช้งานครั้งแรกด้วยนะครับ ก็ต้อง โอเคอยู่นะครับ ตีสบายเลย ตีได้ทั้งวันอ่ะแบบนี้เพราะว่ามันเบานะครับ เนี่ย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับการ REVIEW คันไดว่านะครับแล้วก็รอกไดว่า PR100 นะครับ แล้วก็คันไดว่าเป็นไดว่า crossfire ex นะครับนี่สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาลองจับจองกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วก็อุดหนุนสินค้าของ หมู Fishing Thailand ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ